เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 15 วันคืนอันสุขสงบผ่านไปอย่างรวดเร็วยิ่งนัก เพียงชั่วพริบตาเดียว หมิงฐานก็พำนักอยู่ที่อารามหลิงเมียวมาครบ7วัน7สัปดาห์ รวม49วันแล้ว เมื่อขอพรครบตามเวลาที่กำหนดก็สามารถเดินทางกลับจวนได้ ถึงแม้การมาขอพรจะเป็นเพียงข้ออ้าง ทว่าช่วงเวลาที่อยู่ในอารามแห่งนี้ หมิงฐานก็ได้คัดลอกคัมภีร์ไปเป็นจำนวนไม่น้อย ด้วยใจศรัทธาเลื่อมใส อีกทั้งยังไปสำนึกตนขอพรต่อหน้าพระพุทธองค์อยู่บ่อยๆ พุทธศาสนาเน้นเรื่องชะตาฟ้าลิขิต หมิงฐานเองก็เชื่อมั่นในหลักนี้เช่นกัน ดังนั้นทุกครั้งที่นางไปอธิษฐาน นางมักจะตั้งใจเดินอ้อมไปยังวิหารที่หลงเข้าไปในคราแรกทุกครั้ง พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ศิษย์ก็จะกลับจวนแล้ว ช่วงที่ผ่านมารบกวนท่านไปมาก ขอพระพุทธองค์โปรดอย่าตำหนิเลยนะเจ้าคะ ศิษย์เองก็รู้ว่าขอพรมากเกินไป ทว่าแต่ละเรื่องล้วนสำคัญยิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ก็คือการหาคู่ครองดีๆคนใหม่ จะกลับจวนแล้ว เณรน้อยเอ่ยเงียบๆว่า อามิตาพุทธในใจ บังเกิดความรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย เป็นอิสระขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ใครก็ไม่คาดคิดว่าการที่นางมาขอพร บอกเงื่อนไขในการเลือกสามีต่างๆนานาในวันนั้น จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแม้สีกาผู้นี้มาพำนักอยู่ในอาราม เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็มักจะมาแก้ไขขอพรเพิ่มเติม แทบไม่เว้นแต่ละวัน จริงๆแล้วนางก็ขอพรเรื่องอื่นด้วยเหมือนกัน เช่นขอว่าให้บิดามารดาและสหายรักมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้แผ่นดินสุขสงบไร้เพศไร้ภัย แต่การที่สีกาผู้นี้เรียกร้องเงื่อนไขมากมายในการหาคู่ครอง ช่างทำให้เขาจดจำนางได้ลึกซึ้ง ไม่รู้ลืมจริงๆ ดังนั้นบางครั้งเขาจึงแอบยินดีอยู่นิดๆ ที่ตนเองออกบวชละทางโลก ไม่จำเป็นต้องแต่งงานตามขนบสังคม ไม่นานนัก พอหมิงฐานขอพรจนจบ นางก็ก้มกราบ3ครั้ง ยามออกมาจากวิหารแสงตะวันยามวสันต์แผ่แสงแรงกล้า แสงแดดส่องลอดกิ่งก้านต้นไม้โบราณ จนเกิดเป็นจุดเล็กๆ ขณะหมิงฐานกำลังเดินออกไปข้างนอก กลับบังเอิญพบเจอกับเงาร่าง ที่ไม่ได้เห็นมาเดือนกว่า ของพระอาจารย์หุ้ยหยวน ที่กลับมาอารามอย่างกระทันหัน นางไม่รู้จักพระอาจารย์หุยหยวนทว่าหากพบภิกษุในอาราม นางก็จะยกมือทั้งสองข้างขึ้นพนม เอ่ยทักทายปราศัยอย่างมีมารยาท อามิตรพุทธ นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อามิตรพุทธ พระอาจารย์หุยหยวนเคยได้ยินเสียงนางอยู่บ้างเป็นครั้งคราว จึงนึกอันใดบางอย่างขึ้นมาได้ บนใบหน้าเลยแต้มด้วยรอยยิ้มบางๆ สีกาซื่อสัตย์จริงใจ จะต้องได้สมดังปรารถนาอย่างแน่นอน นี่เป็นเพียงคำพูดไปตามมารยาทหรือว่าพูดจริงกันหนอ หมิงฐานชะงักไปชั่วขณะ พระอาจารย์ผู้นี้ดูอ่อนโยนเปี่ยมเมตตา แต่ก็ดูล้ำลึกยากจะหยั่งถึง ท่าทางไม่เหมือนกับแค่พูดบอกพอเป็นพิธีไปส่งๆ กระนั้นนางตื่นจากภวังค์หมายจะซักไซ้ไล่ถาม พระอาจารย์หุยหยวนก็ก้าวเท้าเดินเข้าไปในวิหารเรียบร้อยแล้ว เมื่อไล่ตามไปกลับไม่เห็นเงาผู้ใดทั้งสิ้น ภายในหอเก็บตำรา เณรน้อยซึ่งเมื่อครู่นี้คิดจะเดินออกไปส่งหมิงฐาน ก็ได้ยินถ้อยคำของพระอาจารย์หุยหยวนเข้าเช่นกัน เขาจึงเอ่ยถามขึ้นอย่างอดไม่ไหว พระอาจารย์ สีกาผู้นั้นจะได้สมดังหวังจริงๆหรือขอรับ คนดีเลิศประเสริฐสีอย่างนั้นปกติหาได้ยากเย็นยิ่งนัก พระอาจารย์หุยหยวนเดินหาคัมภีร์ด้วยฝีเท้าเชื่องช้า ครั้นหาคัมภีร์ที่ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรม้วนหนึ่งเจอ เขาก็ยื่นมันให้กับเณรน้อย แววตาอมยิ้ม เอ่ยวาจาประโยคนึงออกมา อย่างมีความหมายแฝงลึกซึ้ง ผู้บวชเรียนย่อมไม่พูดปด ที่นอกหอเก็บตำรา หมิงฐานซึ่งตามหาตัวคนไม่พบ ก็เดินออกไปจากวิหารอย่างรวดเร็ว นางไม่ได้เก็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้มาใส่ใจ เพราะนางไม่รู้ว่านั่นคือพระอาจารย์หุยหยวน ภิกษุผู้มีตบะแก่กล้า ที่ออกเดินทางรอนแรมไปทั่วทุกสารทิศมานานปี ร่องรอยความเคลื่อนไหวไม่แน่ไม่นอน ยามเดินทางมาขอพร มีขบวนรถม้ายาวเหยียดถึง5 คนถ้าว่ายามเดินทางกลับ หมิงฐานได้สั่งให้บ่าวรับใช้ ที่มีหน้าที่ขนเสื้อผ้าอาภรณ์เดินทางกลับจวนไปก่อน ส่วนตนเองกับสู้ซิน และลี่เออร์ก็นั่งรถม้าคันเดียวกัน ชื่นชมทัศนียภาพอันแจ่มใสงดงามของวสันต์ฤดูไปพร้อมๆกับเดินทางกลับเมืองหลวงอย่างเงียบๆ แม้หมิงฐานจะพำนักอยู่ที่อารามมาเดือนกว่า แต่ยามนางกลับมา ภายในเมืองหลวงก็ยังมีรถม้าขวักไขว่คึกคักรุ่งเรืองเหมือนดั่งวันวาน แต่ว่าปลายวสันต์ฤดูทิวทัศน์ยิ่งเขียวขจี ต้นหลิวและต้นไม้โบราณริมแม่น้ำเสียนเจียง ใบเขียวชอุ่ม ผู้คนทุกเพศทุกวัย เปลี่ยนจากชุดบุนวม มาสวมใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ เห็นแล้วดูมีบรรยากาศสดชื่นแปลกใหม่อยู่ไม่น้อย ได้ยินว่าผลการสอบขุนนางระดับแคว้นของปีนี้ออกมาแล้ว ชื่อของซูจิงหรานติดหราอยู่ในลำดับที่หนึ่ง นับว่าไปหมินมินมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า จึงได้จองที่ในหอหุ้ยชุนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พอผลการสอบระดับแคว้นออกมา ห้องพิเศษริมหน้าต่างของหอสุราที่อยู่ริมถนนก็ถูกจองจนหมดเกลี้ยง มิหนำซ้ำ ราคายังพุ่งพรวดเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว หมิงฐานกลับมาพักผ่อนที่จวน2 วันเต็มๆ ไม่นานก็มาถึงวันสอบหน้าพระที่นั่ง การสอบหน้าพระที่นั่งจะสอบด้วยคำถามเพียงข้อเดียวเท่านั้น ฮ่องเต้เฉิงคังได้ออกข้อสอบเกี่ยวกับการทหารมาหนึ่งข้อ เหล่าผู้เข้าสอบอ่านตำราทั้งสี่คัมภีร์ทั้งห้าจนจำขึ้นใจ แต่กลับรู้เรื่องกองทัพ เรื่องการทหารน้อยนิดยิ่ง สิ่งที่จำและนึกได้ก็มีเพียงเนื้อหาในตำรา เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น ผู้ที่สามารถตอบได้ฉะฉานลึกซึ้ง มีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย ไม่ว่าอย่างไร ซูจิงหรานก็เป็นบุตรชายของอัครเสนาบดี ซ้ำยังคบหาสนิทสนมกับเจียงซีและลู่ถิง ย่อมเข้าใจเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างมาก เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ด้วยเหตุฉะนี้ฮ่องเต้เฉิงคังจึงคาดหวังในตัวเขาสูงยิ่งกว่าผู้เข้าสอบคนอื่นๆ การสอบหน้าพระที่นั่งคราวนี้ ซูจิงหรานสามารถตอบคำถามได้อย่างโดดเด่นก็จริง แต่กลับมิได้แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร เหมือนผู้เข้าสอบจากสำนักวิชาอันยากจนข้นแค้นอีกคนหนึ่ง สุดท้ายฮ่องเต้เฉิงคังก็ได้เลือกให้เขาเป็นเพียงท่านฮวาเท่านั้น แน่นอนว่าฮ่องเต้เฉิงคังเองก็ได้พิจารณายึดกฎซึ่งไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ว่ารูปลักษณ์บุคลิกของท่านฮวาจะต้องเลิศล้ำเด่นสง่าเป็นที่ตั้งเช่นกัน เมื่อข่าวคราวว่าซูจิงหรานได้รับเลือกเป็นท่านฮวาแพร่กระจายออกไป เหล่าหญิงสาวในเมืองหลวงต่างก็ปลาบปลื้มดีใจกันมากมายฮ่องเต้เฉิงคังรับสั่งให้จัดการเดินแห่ขบวนรอบเมืองตามธรรมเนียม โดยเริ่มออกเดินจากประตูเจิ้งเต๋อ จ้วงหยวน ปังเยียน และท่านฮวา ต่างก็คาดผ้าซึ่งประดับด้วยบุปผาสีแดง ขี่อาชาตัวสูงใหญ่ เมื่อการเดินขบวนเริ่มต้นขึ้น บนถนนก็มีผู้คนหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามา อย่างไม่ขาดสาย เสียงดังเอะอะจอแจ ขยับเดินไปที่ใดไม่ได้แม้แต่น้อย เหมือนอย่างที่ไปหมินหมินคาดการไว้ก่อนหน้านี้ไม่มีผิด สตรีในเมืองหลวงที่ยามปกติมักสงบเสงี่ยมสำรวมตนอยู่เป็นนิจ ต่างก็ตะโกนเสียงหวานหยาดเยิ้มไม่หยุดว่า ท่านฮาวา คุณชายรองสกุลซู บางก็โยนผลไม้ บางก็โยนถุงหอม ผ้าหลากสีปลิวว่อน บรรยากาศสนุกสนานรื่นเริงเป็นอย่างยิ่ง หมิงฐาน ไปหมินมิน และโจวจิ้งวาน ต่างก็มารออยู่ในหอสุราแล้ว ทั้งสามยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองดูผู้สอบติดสามลำดับแรกเหล่านั้น บัณฑิตจิ้นซื่อที่อยู่ด้านหลัง เดินเคลื่อนไปเบื้องหน้า โดยมีกองทหารองครักษ์หลวงห้อมล้อมอารักขา ในใจก็อดตื่นเต้นตื้นตันเล็กน้อยอย่างเลี่ยงมิได้โดยเฉพาะไปหมินมิน นางชี้ไปยังซูจิงหราน แล้วเอ่ยอย่างคึกคักว่า รีบดูสิ คุณชายรองสกุลซู นั่นคุณชายรองสกุลซู รีบดูรูปโฉมดูบุคลิกของเขาสิ นี่มันเรียกว่าอันใดกันนะ โจจิ้งหวานเอ่ย บุรุษผู้งามสง่าเปี่ยมวิชาความรู้ ดุจหยกงามถูกขัดเกลาเจียระไนใช่ใช่ บุรุษผู้งามสง่าเปี่ยมวิชาความรู้ ดุจหยกงามถูกขัดเกลาเจียระไน โจจิ้งหวานพยักหน้ายิ้มยิ้ม รูปโฉมและความรู้ความสามารถของคุณชายรองสกุลซู นับเป็นเลิศทั้งสิ้น ถือว่าเหมาะสมคู่ควรกับคำกล่าวประโยคนี้อย่างแท้จริง หมิงฐานเอ่ยชื่นชมบุรุษน้อยครั้งยิ่ง แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกัน ว่าคุณชายรองสกุลซู ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองหลวงผู้นี้ ช่างงดงามเพลินตาจริงๆ อันที่จริง จ้วงหยวนกับปังเหยียนก็รูปร่างหน้าตาสมส่วนน่ามองเช่นกัน เพียงแต่ทั้งสองคนนี้วัยใกล้จะ30แล้ว เมื่อมีคนที่หล่อเหลาโดดเด่นมาเป็นตัวเปรียบเทียบอยู่ก่อนหน้า ในด้านของรูปโฉมแล้ว คนอื่นๆจึงเสมือนกลายเป็นตัวขับเสริมให้ซูจิงหรานโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกมากกว่า หมิงฐานเท้าคางพลางทอดมอง ทว่าความคิดและจิตใจกลับล่องลอยออกไปไกล บิดากับท่านลุงของนางต่างก็มีพื้นเพเป็นแม่ทัพนายกอง คงไม่ค่อยสนิทสนมคุ้นเคยกับอัครเสนาบดีฝ่ายขวาสักเท่าไหร่ หูหยินอัครเสนาบดีฝ่ายขวาก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบพบปะสังสรรค์กับผู้อื่น ปกติยามเผยซื่อพานางออกไปข้างนอก ก็เหมือนจะไม่เคยเจอเลยสักครั้ง พี่สาวน้องสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือน ก็คงจะไม่มี เมืองหลวงก็ใหญ่แค่เท่านี้ ถ้าหากมี ต่อให้นางไม่สนิท ก็คงน่าจะพอรู้จักบ้าง ช่างแปลกประหลาดเสียจริง ไม่มีความใกล้ชิดคุ้นเคยกันถึงเพียงนี้ แล้วจะสร้างโอกาสให้บังเอิญพบเจอกันได้อย่างไร เจ้าคิดไปถึงการสร้างโอกาสบังเอิญเจอแล้วอย่างนั้นหรือ เจ้านี่น่าไม่อายอย่างที่ข้าว่าจริงๆด้วย ครั้นไปหมินหมิ่นได้ยินหมิงฐานเล่าความคิดของตนเองให้ฟัง ดวงตาของนางก็เบิกกว้าง มีอันใดให้ตื่นตูมกันเล่า นี่เขาก็เพิ่งได้รับเลือกให้เป็นท่านฮวา ช่วงนี้จะต้องมีคนแวะไปทาบทามเจรจา เรื่องการแต่งงานจนเหยียบธรณีประตูพังเป็นแน่ ข้าก็แค่อยากหาโอกาสที่เหมาะสมทำให้เขาได้รับรู้อยู่ไกลๆว่ารูปโฉมและความสามารถของคุณหนูอย่างข้าเป็นตัวเลือกชั้นดีที่จะแต่งเป็นภรรยาไม่ได้จะทำอันใดล้ำเส้นเสียหน่อย อาถานเคารพขนบธรรมเนียมเป็นที่สุด โจจิ้งหวานเห็นพ้อง เจ้าก็ตามใจนางอยู่เรื่อย โจจิ้งหวานเอ่ยแก้ต่างเสียงแผ่วเบา นี่เรียกว่าตามใจที่ใดกัน เดิมทีอาถานก็รู้จักขอบเขตดีอยู่แล้วตั้งหาก อัจฉริยะหญิงดีๆผู้หนึ่งถูกอาถานแห่งสกุลหมิงทำร้าย จนทำได้แค่เพียงกล่าวชื่นชมเยินยออย่างเดียวเสียอย่างนั้น โจจิ้งหวานเอ่ยขึ้นอีกคราถ้าหากอาถานอยากเจอคุณชายรองสกุลซูข้าพอจะมีโอกาสที่เปิดเผยเหมาะสมอยู่ หมินหมิ่นเองก็ไปด้วยกันได้นะ ไปหมินหมิ่นเม้มริมฝีปากนั่น นางชะงักนิ่งไปเล็กน้อย แต่ก็ยังขยับหูเข้าไปรอฟังอย่างว่าง่าย โจจิ้งหวานเอ่ย หานเมี่ยวก็คือคุณหนูสามของบ้านรองจวนผิงกัวกง เมื่อก่อนนางเคยเรียนหนังสือที่สำนักศึกษาของบ้านข้า ข้าก็เลยสนิทกับนางอยู่บ้าง นางมีนิสัยชอบเล่นสนุกเหมือนเด็กๆ รู้ว่าคุณหนูในเมืองหลวงไม่น้อย นับถือชื่นชมคุณชายรองสกุลซู เลยคิดจะถือโอกาสนี้จัดงานเลี้ยงประชันกลอนปลายวสันต์ญาติผู้พี่ของหานเมี่ยวก็รับปากแล้วว่าวันงานจะเชิญคุณชายรองสกุลซูแวะมาดื่มชาที่จวน พอถึงตอนนั้นเหล่าคุณหนูในงานที่สนใจคุณชายรองสกุลซูก็จะได้เห็นเขาไกลๆสักแวบ คุณหนูสามของบ้านรองจวนผิงกัวกง จางหานเมี่ยว พอโจจิ้งหวานบอกเช่นนี้ หมิงฐานกับไปหมินมินก็เข้าใจในทันที หากเปลี่ยนเป็นญาติผู้พี่ของคนอื่น คงยากจะกำหนดวันให้คุณชายรองสกุลซูแวะมาดื่มชาที่จวนได้ และยากที่จะรับรองว่าหลังคุณชายรองสกุลซูรู้เรื่องเข้า จะไม่โกรธเกรี้ยวเดือดดาลจนตัดขาดการไปมาหาสู่ จวนผิงปัวกงก็คือบ้านเดิมของจางฮองเฮามิใช่หรือ ญาติผู้พี่ของจางหานเมี่ยวก็คือจางไหวอี้ซื่อจื่อผิงปัวกงน้องชายร่วมอุทธรกับจางฮองเฮาซึ่งคบหาสนิทสนมกับคุณชายรองสกุลซูมิใช่หรือไรเช่นนั้นในเมื่อพูดว่าเชิญมาได้ก็ย่อมเชิญมาได้แน่นอน ก่อนหน้านี้คุณชายรองสกุลซูยังไม่ทันได้สอบมีตำแหน่งเทียบเชิญงานเลี้ยงประชันกลอนจึงยังไม่ได้ถูกส่งออกไปเพราะหากไม่เป็นไปตามที่คาดคิดจะได้ไม่เกิดความประดักประเดิดขึ้นโจจิ้งหวานกล่าวในเมื่อตอนนี้สอบได้ตำแหน่งแล้วต่อให้ข้าไม่บอกนางก็คงจะส่งเทียบเชิญมาให้พวกเจ้าอยู่ดีกล่าวเช่นนี้ก็ถูกจางหานเมี่ยวอายุน้อยกว่าพวกนางประมาณ2 ปีแม่นางน้อยเชิญคนมาร่วมงานเลี้ยงประชันกลอนเป็นครั้งแรกย่อมอยากจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่มีหน้ามีตาเป็นธรรมดาหากต้องการให้ยิ่งใหญ่มีหน้ามีตาเช่นนั้นสตรีสูงศักดิ์ผู้โดดเด่นในเมืองหลวงอย่างหมิงฐานกับไปหมินมินขอแค่ไม่เคยมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันย่อมไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื้อเชิญอยู่แล้วทั้งสองคนจึงตอบตกลงด้วยความปิติยินดีหมิงฐานกับไปหมินหมินและโจจิ้งวานออกจากจวนไปชมจ้วงหยวนขี่อาชาแห่ขบวนด้วยกันแต่อีกด้านหนึ่งหมิงชูกลับคร้านจะสนใจและไม่มีปัญญาจองห้องพิเศษริมถนนเพื่อชมความสนุกสนานรื่นเริงได้นางตวัดแส้อ่อนของนางอยู่ที่สวนดอกไม้ในจวนตั้งแต่เช้าตรู่บุปผาที่บานสะพรั่งบนปลายยอดไม้ถูกนางฟาดแส้ใส่จนร่วงโรยกลีบช้ำกิ่งอ่อนเล็กๆก็ถูกนางฟาดขาดไปไม่น้อยระยะนี้เซินอี้ได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจพอได้ยินว่าหมิงฐานกลับจวนแล้วเขาก็รีบร้อนเดินทางกลับมาแต่ใครเล่าจะคาดคิดว่ากลับคว้าน้ำเหลวไม่ได้เห็นแม้กระทั่งเงาร่างของนางซ้ำเขายังต้องไปฝึกทหารที่ค่ายกองกำลังนครหลวงอีกด้วยตอนกำลังจะออกจากจวนไปข้างนอกก็ยังหน้าม้อยคอตกอยู่เล็กน้อยญาติผู้พี่พอหมิงชูเห็นเซินอี้ก็ไม่รู้ว่านึกอันใดขึ้นมาอยู่ๆนางก็ทำตัวเรียบร้อยสงบเสงี่ยมส่งเสียงเรียกเขาทีนึงเซินอี้เงยหน้าขึ้นครั้นเห็นว่าเป็นญาติผู้น้องสกุลหมิงอีกคนก็ประสานมือคารวะอยู่ไกลๆญาติผู้น้องหมิงชูเดินเอามือไพล่หลังเข้ามาหาแต่เซินอี้กลับจำเรื่องการเคารพขนบธรรมเนียมที่หมิงฐานพูดขึ้นได้จึงขยับถอยออกไปหนึ่งก้าวหมิงชูหยุดฝีเท้าพร้อมกับหัวเราะเบาๆข้าไม่ใช่ภูตผีเสียหน่อยญาติผู้พี่ท่านหลบอันใดกันนางเอียงศีรษะพลางมองสำรวจ ญาติผู้พี่ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะเซินวี่มิได้รู้จักมักคุ้นกับนางเท่าไหร่จึงไม่อยากพูดอันใดมากเขาประสานมือคารวะอีกครั้งหมายจะรีบเดินจากไป ญาติผู้พี่หมิงชูรีบเรียกเขาไว้ ท่านพึงใจน้องสี่ของข้ามิใช่หรือ เซินวี่ร่างแข็งค้างไปในบัดดลผ่านไปครู่ใหญ่กว่าจะเอ่ยขึ้นว่า ญาติผู้น้องระวังวาจาด้วย ก็แค่พึงใจเท่านั้นไม่ใช่เรื่องน่าอับอายที่ให้ใครรู้ไม่ได้เสียหน่อยหมิงชูไม่นึกสนใจตั้งแต่ญาติผู้พี่อายุยังน้อยท่านก็สร้างคุณงามความชอบทางการทหารได้ตั้งหลายครั้งหลายคราได้รับความไว้วางใจจากติ้งเป่ยอ๋องอะได้ยินว่าศึกที่ตงโจวญาติผู้พี่ก็สร้างคุณูปการใหญ่หลวงด้วยเหมือนกันดูจากผลงานระดับนี้แล้วหากท่านพึงใจน้องสี่ท่านลองบอกกับท่านอ๋องดูสิท่านอ๋องคงจะช่วยขอสมรสพระราชทานให้ท่านได้แน่ๆกระมังมือที่จับด้ามกระบี่ของเซินวี่กำแน่นขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวหากเขาเอ่ยปากก็อาจจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอจะขอสมรสพระราชทานก็เป็นได้ถ้าว่าจวนจิ้งอันโหหาใช่ตระกูลธรรมดาสามัญทางญาติผู้น้องฐานยังเป็นบุตรสาวภรรยาเอกเพียงคนเดียวของจวนโหแล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือญาติผู้น้องฐานได้บอกออกมาตรงๆแล้วว่านางไม่อยากแต่งให้เขาหมิงสู่คล้ายกับมองสิ่งที่เขากำลังนึกคิดอยู่ในใจออก ความรักจำเป็นต้องค่อยๆบ่มเพาะกันไปมาเจอกันปุบปับแล้วมีใจให้กันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้มีที่ใดกันอีกอย่างยามสตรีบอกว่าไม่ชอบไม่อยากโดยทั่วไปแล้วไม่ได้หมายความว่านางไม่ชอบไม่อยากจริงๆเสียหน่อยส่วนมากก็แค่ขัดเขินเท่านั้นข้าเห็นว่าญาติผู้พี่มีอนาคตยาวไกลถึงได้พูดเรื่องพวกนี้กับญาติผู้พี่ ถ้าหากน้องสี่ได้ครองคู่กับท่านก็ถือว่าได้เจอที่พักพิงดีๆญาติผู้พี่ลองคิดดูให้ดีๆเถิดอย่ารอให้ไข่มุกเม็ดงามตกไปเป็นของผู้อื่นแล้วค่อยมานึกเสียใจภายหลังก็พอข้าไปแล้วนางพูดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หมุนกายกลับไปอย่างฉับไว ช่วงใกล้ยามสายันที่จวนติ้งเป่ยอ่องนั้นแสงสว่างเลือนหายไปกว่าครึ่งบนชายคาเรือนดูราวกับถูกทาบทับด้วยแสงตะวันร้อนสีเข้มอ่อนไม่สม่ำเสมอเซินวี่เดินเข้าจวนอ๋องเพื่อมารายงานภารกิจด้วยร่างอาบย้อมแสงอาทิตย์อัสดงเซินวี่รู้ว่ายามฟังผู้ใต้บังคับบัญชารายงานภารกิจหากไม่มีข้อสงสัยอันใด ท่านอ๋องจะไม่ขัดจังหวะ วันนี้พอเขารายงานเสร็จสิ้นแล้ว บนตำแหน่งประธานยังคงเงียบกริบไร้ซุ้มเสียง เขาหยุดนิ่งไปเล็กน้อย ทันใดนั้นก็เอ่ยถามว่า ท่านอ๋อง หากวันนี้ผู้น้อยมีนางในดวงใจ ท่านอ๋องจะช่วยขอสมรสพระราชทานให้ผู้น้อยได้หรือไม่ขอรับ เจียงสี่เงยหน้าขึ้น ผ่านไปพักใหญ่ก็เอ่ยตอบว่าอืมเซินวี่โล่งใจไปเปราะหนึ่ง ถือว่าท่านอ๋องยอมตอบรับคำขออย่างที่คาดคิดไว้ เขาครุ่นคิดวางแผนว่า พอเขากลับไปแล้ว จะอธิบายเรื่องที่เขาบุ่มบามไร้เจตนาเมื่อคราวก่อน ให้ญาติผู้น้องฐานฟังให้ชัดเจน แล้วค่อยถามความเห็นชอบจากญาติผู้น้องฐาน เมื่อนางตกลงใจแล้ว เขาจะต้องมารบกวน ให้ท่านอ๋องขอสมรสพระราชทานให้อย่างแน่นอน แต่นึกไม่ถึงว่าคนที่อยู่บนตำแหน่งประธานกลับเอ่ยขึ้นมาอีกว่า ขอแค่ไม่ใช่คุณหนูสี่สกุลหมิง สตรีคนอื่นๆ ข้าพอจะลองขอให้เจ้าได้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ